ไรอัลใช้ความสามารถคว้ามาได้ เป็นอีกหนึ่งประเด็นร้อนแรงหลังหลายคนจับจ้องไปที่รายการดังและผู้เข้าแข่งขันรายหนึ่งที่ชนะติดต่อกันเป็นแชมป์กว่า หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด สมัย จะเป็นใครไปไม่ได้ หลายคนต้องคุ้นหน้าคุ้นตาเขาเป็นอย่างดีสำหรับไรอัลกาจบัณฑิตในรายการไมค์หมดหนี้เสี่ยงโชค ที่ครองแชมป์มาอย่างยาวนานจนถึงตอนนี้ก็เป็นแชมป์มาแล้วถึง หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด สมัย นับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาเราจะได้เห็นหน้าของไรอันทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ในรายการนี้ แม้ว่ารายการนี้จะเปลี่ยนชื่อจากไมค์หมดหนี้มาเป็นไมค์หมดหนี้เสี่ยงโชคแล้วก็ตามแต่ไรอันก็ยังคงอยู่ นอกเหนือจากนั้นไรอันก็ยังบริจาคเงินบางส่วนช่วยเหลือผู้เข้าแข่งขันคนอื่นอยู่ทุกครั้ง โดยเทปล่าสุด สาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ไรอันก็ได้ช่วยเหลือผู้เข้าแข่งขันอีกคนไป ห้าพัน บาท โดยตอนที่เขาเป็นแชมป์ครบ หนึ่งร้อย สมัยทางรายการได้เผยว่ายอดเงินรวมบริจาคไรอันช่วยเหลือผู้เข้าแข่งขันคนอื่น โดยตอนที่เขาเป็นแชมป์ครบ หนึ่งร้อย สมัยทางรายการได้เผยว่ายอดรวมเงินบริจาคที่ไรอันช่วยเหลือผู้เข้าแข่งขันรายอื่นๆนั้น รวมทั้งสิ้น สี่แสนสามหมื่นหกพันห้าสิบแปด บาท ซึ่งปัจจุบันก็คงจะมากกว่านั้นเป็นเท่าตัว ในปัจจุบันเงินรางวัลของเขาสะสมอยู่ที่ สี่ล้านแปดแสนห้าหมื่นหนึ่งพันสิบสี่ บาทนั่นเองค่ะ